วัตถุประสงค์ของการนำเสนอก็เพื่อที่อยากจะเผยแพร่ข้อมูล ให้อนุชนรุ่นหลังได้ไว้ศึกษา หาข้อมูลเพื่อประกอบการพิจารณา ในการศึกษาค้นคว้าของรุ่นหลังต่อไป หลวงปู่เอี่ยม นะครับซึ่งท่านก็เป็นพระเกจิอาจารย์อีกรูปหนึ่ง ที่ท่านก็ เป็นชาวปากเกร็ดโดยกำเนิด ครับ เกิดที่บ้านแหลมใหญ่สมัยโน้นนะครับข้างวัดท้องคุ้ง ปากคลองพระอุดมอำเภอปากเกร็ด จังหวัดนนทบุรี นะ ท่านเกิดท่านเกิดในรัชกาลที่สอง ปีฉลู สองพันสามร้อยห้าสิบเก้า นะครับท่านก็เป็น